แต่ว่าตอนนี้ข้อยก็เห็นแล้วทุกคน เพิ่นกำลังหาน่ะข้อยเห็นแล้ว แต่ว่าข้อยบ่ทันได้บอกเพิ่น สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้อยู่ข่อย Care Studio เนาะทุกคนเนาะเออเป็นคลิปที่เออโทรศัพท์เพิ่นเสียทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เพิ่นกำลังนำหานะจักเฮ็ดจังไดมันเสียข้อยก็บ่ฮู้ทุกคนเออเอาติดตามนำกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้อยก็เห็นแล้วทุกคน เพิ่นกำลังหานะข้อยเห็นแล้ว แต่ว่าข้อยบ่ทันได้บอกเพิ่นนี่เนาะเพิ่นกำลังไปหาเฮาเห็นแล้วใช่แล้วว่าเออข้อยเห็นแล้วข้อยเห็นแล้วนะนี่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 ทุกคน มันเฮียอยู่นี่นี่แล้วเฮาก็สิตีไปหานำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะป้าเพิ่นหาเมื่อยแล้วเฮาจึงเสลยพวกเพิ่นเอาก่อนเอาก่อนแล้วเฮาก็สิไปสัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นเนาะว่าความรู้สึกจังไดนะที่โทรศัพท์เสียเฮาเห็นแล้วทุกคนเนาะ เอื้อเอื้อเอื้อโอ้โอ้มีความสุขเว้ยไปทุกคนไปไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีเออเฮ็ดจังไดมันเสียน่ะเพิ่นมาหาฟืนนะนี่นะข่อยว่าสิเมื่อแล้วเพิ่นก็เลยว่าบอกว่าข่อยว่าน่ะโทรศัพท์เพิ่นเหียจักเหียไปให้ไปถามความรู้สึกเห็นบ่บ่อีหลีอย่าตัวไดนี่มาทำคลิปนี้นี่ทุกคนเนาะเอาผมเห็นจะเห็นแล้วเห็นแล้วมันบ่เห็นแล้วบ่เห็นก็ไปเห็นเห็นแล้วบ่ได้เนาะเห็นแล้วก็ไปเห็นโลดเนาะใจใส่เสียงสั่นนี่นะฮะอืมจะมาว่ากับข่อยก่อนนี่ <sighs> ตอนนี้พวกท่านเห็นนะทุกคนเพิ่นก็อารมณ์เสียนะทุกคนแบบเพิ่นก็บ่ให้คำสัมภาษณ์เนาะข้อยเห็นได้ใดข้อยเห็นแล้วข้อยจึงอัดคลิป <laughs> ข้อยเห็นแล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> ข้อยเห็นแล้วนะ <laughs> ข้อยยามเมื่อกี้ไม่ได้ข้อยเห็นเลยนะ
ใช่
ข้อยเห็นแล้วรีบพอได้เห็นก็มาตัวเจ้า
เห็นก็ได้ยินแต่ว่า
นี่เจ้าว่ากับคลิปเนี่ยข้อยเห็นแล้วฮั่น
อ่า
ตัวข้อยยางเมื่อกี้นะข้อยเออข้อยข้อยให้เจ้าอันนี้ไหม ข้อยย่างกับเจ้าที่นึงย่างอยู่ไส
อืม
ย่างไปหาเจ้าซ่อข้อยย่างมาหา ข้อยเห็นนะต้นจะพาข้อยย่างไปข้อยเห็นแบบบันนึงข้อยกับแล่นโทรศัพท์อัดคลิปเนี่ยบ่เชื่อจังได
เห็น
ข้อยให้
เห็นก็ส่งสิ
บอกให้ป้าจะหาข้อยอยากได้คลิปเนาะ
บ่
โอเคทุกคนเนาะป้าปัญหาเนี่ยเพราะว่าเขาเห็นเลยนะ เห็นแล้วข้อยเห็นเลยดิ ข้อยเห็นอะไรเลย
ก็เอามา
อามาอหย่าง
ไปที่จะไปหามันจะเห็น
บอกให้เจ้าให้เจ้าหาเองเจ้า ตอนนี้เพิ่นกำลังโทรเนาะโทรหา โอเคทุกคนเนาะให้ป้าเพิ่นหาแหละเออเพราะว่าเฮาเห็นนี่นะแต่ว่าให้เพิ่นหาคนเดียวเพิ่น ยากายเมื่อกี้แวบนึงนะทีนึง ว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะก็เลย มีคอนเทนต์เนาะให้เพิ่นหาโทรศัพท์ เดี๋ยวทุกคน <laughs> ไปหาแล้วไปหาแล้วไปหาแล้วจะยามไปเท่านั้นบ่ ซึ่งแต่ว่าเฮาเห็นแล้วทุกคนเนาะเห็นอยู่บนเมื่อกี้แหละ เบิ่งฮันดีเพทุกคนเบิ่งเนาะ เฮียอยู่นี่นี่ เฮาเห็นแหละแต่ว่าเฮาบ่อยากบอกว่าทุกคนไปเพิ่นหามันเมื่อย นี่เพิ่นเห็นอยู่นั่นแหละจังได๋เฮาก็สิเฉลยแล้วก็ไปบอกเพิ่น โอเคทุกคนถ้าติดตามเบิ่ง ฮะ นี่สิหายบ่นี่ เพิ่นมาหาฟืนนะ
อ่า แล้วจะมาส่งกันหาเนาะ
ส่งอยู่ไสเขาบ่ได้เห็นบ้าเขาเว้าหยอกซื่อ
อ่าบอกกวนอะไรเว้ย
เว้าหยอก เนาะทุกคนเนาะไผสิไปเห็นหั่นน่ะข้อยก็บ่ได้เห็นดอกข้อยก็เว้าหยอกซื่อ ตอนนี้เพิ่นก็หาเนาะเฮาก็สิมาหาช่วยเพิ่นทุกคนเนาะมาลุ้นเบิ่งนำกันทุกคนว่าเราสิเห็นบ่คันบ่เห็นก็บ่เป็นหยังเนาะ เป็นไอเป็น iPhone บ่ iPhone หก iPhone สิบสาม Pro Max นั่นเองทุกคนเนาะโทรศัพท์เพิ่น ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ จะย่างเท่าไหร่จะย่างเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้าทาง
ตอนนี้เฮาซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็มาหาน้ำเพิ่นช่วยเพิ่นก่อน
มีปากที่สั่งตี
ฟังอีหยังเว้านำเว้านี่นะ นี่เนาะ หาสิมาเบิ่งสีหน้าเราเนาะ
ยากระดำ
มาดำเด้ออ๋
โอ้ไฟ
อย่างก็ยังย่างเลย แต่ก็จ้างเงินตีเขาเขาจึงสิเห็น
โอ้ย
จ้างเงินพอนี่ จ้างจ้างเห็นโลดคันจ้าง จ้างน้ำปอนน้ำปานบ่ซั่นเนาะ คันเห็นว่าเออใส่น้ำปั้นว่าซั่น เฮาก็หาทุกคนเนาะ โอ้สิสิย่างมาไกลปานนี้บ่วะ
เอาเส้น
บ่เห็นหรอกเขาว่าบ่เห็นนะโอเคทุกคนเนาะเพิ่นกำลังไปหาเนาะเฮาก็บ่หาทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาเห็นแหละทุกคนได้ยินบ่เพราะว่าเฮาเห็นแหละทุกคนเนาะแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เฉลยบอกเราไปแล้วหาจนเมื่อยถ้าลุ้นมานำกันทุกคนเฮาเห็นแล้วแต่เห็นอยู่ปานนั้นแหละก่อนข้อยสิเห็นบ่เพิ่นน่ะชวนข้อยไปหาพอดีข้อยย่างไปแวบหนึ่งอ่ะพอดีเห็นเห็นเพิ่นเจออยู่ก็เลยแบบอัดคลิปทุกคนเบิ่งเนาะพอดีเป็นคอนเทนต์เลยนะทุกคนเฮ็ดแบบคอนเทนต์แบบเออแกล้งเราเลยซะไปแล้วหาคนเดียวเนี่ยเออเฮาเห็นแล้วเฮาเห็นแล้วทุกคนโอเคทุกคนถ้าลุ้นมานำกันเนาะว่าเราสิเห็นบ่จังซั่นจั่งซี้ปานนั้นเฮาจังสิเฉลยแล้วเนาะโทรศัพท์เหี้ยโอเคตอนนี้เรากำลังหาเนาะตีตูนเราเว้ยเห็นแล้วบ่โอ้มึงจะไปหาซอยเว้ยจะย่างเท่าใดเว้าดีนี่จะย่างเท่าใดไปโทรมาเมื่อกี้วะ
อืม
ผมรู้สึกเนาะตัวภาษาก็เวียดเนาะโทรศัพท์เนาะเกี่ยวโทรศัพท์เก่งเก่งเก่งเวียดเนาะจ้ะเนาะเสียอีหลีบ่วะคือแบบว่าลืมจะลืมแล้วข้อยย้านลืมไปแล้วจะลืมมันเมียแล้วหั่น
เลือด
ข้อยอยู่ไสจะไปแม่นจะคิดดีๆข้อยย้านจะลืมหั่น
อ้าวเขาจับน้ำเจ้าอย่าถอด
เนาะ เนี่ย
โอ้ย
ข้อยจะลืมเขานี่เห็นลืมเลยนะ
จับน้ำเจ้าเขาใส่ถุงส่งเป็นคนฟื้น
เออ
ก็ใส่เลย
แม่นบ่ว่า
เออ
ข้อยยังจะลืมมันเมียนหั่น
อันนี้
จะไปหาบนป่าหั่น
น้ำตาเขาก็ไป
บ่เห็นดอกกระซังได้ความรู้สึกทิ่มเลยทิ่มเลยแล้วเงินเดือนออกก็ซื้อใหม่ส่ำนั้นเนาะซา iPhone สิบสาม Pro Max ทุกคนเนาะง่ายๆนี่ซื้อซาวปลายซาวปลายล้านเจ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณสิบล้านสองล้านสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดล้านเนาะถ้าพี่ข้อยยันจะไปย่างที่เก่าไม่เซ็นจักเถื่อจะย่างไปนี่
ไปมันแค่มันบ่ได้ยินเลย
เออเซตปานนี้เนาะโปะแต่เลยทุกคนฟ้าปัญหาแหละมึงจะไปสิเห็นให้เพิ่นเห็นเองเพิ่น
ตอนนี้ขี่รถนะมัน
ขี่จะขี่เท่าไหร่จะขี่
แค่นี้เอง
เสียงพี่บ้าเนี่ย
บ่นะจะซื้อ
เขาไม่ได้เสื่อง เสื่องใส่ป่าอะไร เดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวพุ่นพ่อแม่พุ่น จะไม่ได้ยามว่าแถวแถวถึง ข่อยอยากอยู่แถวพุ่นพุ่นปะ
โอ้ยบ่หาซอยกันนี่
โอ้นี่นะ
อย่าปาก
คลิปหนึ่งนี่เด้ มุมี
โอ้
อยู่ในบ่อรถก่อนให้ไปเอารถ อยู่ในบ่อรถ โอ้ย
โทษ
เอ้ย เห็นอะไรทุกคนเห็นเหรอ
โทษ
เอ้ย เห็นอะไรทุกคนเห็นเหรอ เห็นอะไรเดี๋ยวทุกคนเนาะเพิ่นก็เห็นเองทุกคนเนาะไปว่าเฮาก็ข่อยเห็นก่อนเจ้าอีกตอนจะพาข่อยย่างหั่น
เออนะจะเสี่ยง
บ่แม่นเสื่องข่อยเห็นเข้าใจบ่
เออเขาจะมาจับไปหันเขาก็ยัง
บ่แม่น
โอ
มันมัน้โป๊กหั่นอลีหั่นตัวจะส่วนข่อยไปว่า ไปหาโทรศัพท์ซะแน่ข่อยก็ไปย่างสิข่อยก็แน่เบิ่งบัดเดียวข่อยก็เห็นเลย
เสียเวลาเว้ย
เห็นนี่เด้แต่ขอบใจคนนี้ติ
บ่เห็นเห็นเอง
โอ้กูโอ้ตายเนาะมากูเลย
บ่
โอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็เห็นนะทุกคนแบบว่าเฮาเห็นก่อนเล่าอีกแบบว่า
จะโซจะโซ
เราบ่แม่นข่อยเห็นก่อนเจ้า
บ่จะโซ
เจ็ดเสียข่อยเห็นก่อนเจ้าเอาความรู้สึกจังไดฮะ บอกหน่อยติ
ฮะ
จังไดดีใจบ่คือเสียใจ
ดีใจ
โอเคทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็เห็นเองทุกคนแบบว่าเฮาเห็นก่อนเล่าอีกแต่ว่าเฮาก็อยากเออเฮ็ดคลิปแบบหยอกๆแล้วนิดนึงทุกคนเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเฮ็ดคลิปหยอกซื่อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะเฮาสิขอจบเพียงเท่านี้เนาะคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โอ้ และเองแกล้งแล้วเองแล้วเองหยอกแล้วเองเด้อแล้วโทรศัพท์เสีย เฮาก็ถ่ายบรรยากาศทุกคนเบิ่งซื่อบ๊ายบายทุกคนเจอกันในพี่หน้าเนาะ